ถ้าพูดถึง พานาโซนิค นะคะ ชื่อนี้คนไทยน่าจะรู้จักกันอย่างดีค่ะ เป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าเจ้าดังของประเทศญี่ปุ่นนะคะ แต่ต้องถามค่ะว่าตอนนี้มีใครที่ยังคงซื้อหรือว่าใช้สินค้ายี่ห้อนี้กันอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าต้องยอมรับค่ะ บ้านเราเองก็มีหลายผลิตภัณฑ์ออกมานะคะ หลายยี่ห้อ โดยเฉพาะจากประเทศจีนค่ะ อย่างเช่น TCL หรือว่า Midea หรือจะเป็นจากทางเกาหลีนะคะ ที่ก็ได้รับการยอมรับอย่างเช่น LG แล้วก็ Samsung ด้วยซึ่งการแข่งขันที่ดุเดือดนะคะในสมรภูมินี้ก็ทำให้ตัวของยักษ์ใหญ่อย่าง Panasonic นั้นตอนนี้เรียกว่าเดินเซค่ะ เพราะว่ากำไรนั้นหายไปอย่างหนักนะคะ ถึงขั้นว่าต้องปลดคนครั้งใหญ่เลยค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
สื่อของญี่ปุ่นรายงานค่ะบอกว่า Panasonic Holdings บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านอิเล็กทรอนิกส์ของญี่ปุ่น วางแผนที่จะเลิกจ้างพนักงานประมาณ 10,000 คนค่ะ หรือว่าประมาณ 5% นะคะจากพนักงานทั่วโลก เป็นความต้องการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ เน้นไปที่การตัดธุรกิจที่ไม่ทำกำไรค่ะ ข้อมูลระบุนะคะว่าจะมีการเอาคนออก หรือว่าเลิกจ้างพนักงาน แบ่งเป็นทั้งในประเทศญี่ปุ่น 5,000 ตำแหน่ง แล้วก็ทั่วโลกนะคะอีก 5,000 ตำแหน่งซึ่งกระบวนการลดพนักงานที่ว่านี้ ส่วนใหญ่นะคะจะเกิดขึ้นภายในปีงบประมาณ ซึ่งจะสิ้นสุดในมีนาคมปีหน้านี้ค่ะ โดยจะมีการใช้นะคะมาตรการต่างๆ อย่างเช่น โครงการเกษียณอายุก่อนกำหนด โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มของฝ่ายขายแล้วก็ฝ่ายบริหารค่ะ ซึ่ง Panasonic เขาตั้งเป้าไว้นะคะว่าจะทุ่มทรัพยากรมากขึ้นในการบริการที่ใช้ AI สำหรับลูกค้าของบริษัท และพร้อมกันนี้ค่ะ บริษัทเองก็กำลังพิจารณาขายธุรกิจโทรทัศน์ แล้วก็แยกหน่วยงานที่เชี่ยวชาญด้านเครื่องใช้ในบ้าน เครื่องปรับอากาศ และระบบไฟ โดยทางนายคุซุมิยุกิ ประธานกรรมการบริหาร หรือว่า CEO ของ Panasonic นะคะ ได้กล่าวเมื่อวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ บอกว่าเขาต้องการเพิ่มกำไรให้มากกว่าพันล้านดอลลาร์ จนถึงปีงบประมาณ 2569 หรือว่าปีหน้านี้ค่ะแล้วก็ต้องการนะคะทำให้บริษัทนั้นมีความคล่องตัวมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และมีความยืดหยุ่นมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะสภาพแวดล้อมทางธุรกิจนะคะที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็บอกเลยนะว่าตัวเขาเนี่ยยอมสละนะคะค่าตอบแทนประจำปีหันไปถึง 40% สำหรับปีงบประมาณนี้ด้วยค่ะ ซึ่ง Panasonic นะคะยังประกาศผลการคาดการณ์รายได้สำหรับปีงบปัจจุบันด้วยค่ะ คาดว่ายอดขายนะคะจะลดลงไปกว่า 7% เหลือประมาณ 53,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ หรือว่าประมาณ 1.77 ล้านล้านบาท กำไรสุทธิก็จะลดลงไปนะคะมากกว่า 15% เหลือที่ 2,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าราวๆ 69,000 ล้านบาทค่ะ ซึ่งพานาโซนิคเองก็มีปัญหาผลกำไรตกต่ำมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะ ย้อนกลับไปตั้งแต่ 5 ปีที่แล้วค่ะ อัตรากำไรจากการดำเนินงานต่อปีอยู่ในช่วง 3.4% ถึง 5% เท่านั้นนะคะ ก็เป็นตัวเลขที่ถือว่าตามหลังคู่แข่งสัญชาติญี่ปุ่นด้วยกันเอง ทั้งโซนี่แล้วก็ฮิตาชิค่ะ สถานการณ์นี้ก็ยังสะท้อนนะคะผ่านราคาหุ้นของ Panasonic ที่เพิ่มขึ้นเพียงแค่ 3% เมื่อเทียบกับทศวรรษหรือว่า 10 ปีที่แล้วค่ะ ส่วนทางกับดัชนีนิกเกอิ Stock Average ที่เพิ่มขึ้นถึง 85% รวมถึงคู่แข่งนะคะ ทั้งฮิตาชิแล้วก็โซนี่เติบโตถึง 379% และ 414% ตามลำดับค่ะ นายคูซูมิยุกิบอกนะคะว่าเมื่อเปรียบเทียบตนเองกับบริษัทอื่นๆ ในอุตสาหกรรมเดียวกันค่ะ ซึ่งมีการปรับโครงสร้างไปแล้ว ไปเจอนะคะว่าตอนนี้อัตราส่วนค่าใช้จ่ายทั้งในการขายค่าใช้จ่ายทั่วไป หรือจะเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารของ Panasonic นั้นยังอยู่ในระดับที่สูงเป็นพิเศษ ดังนั้นค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมเดินหน้าธุรกิจระยะยาว 10-20 ปีข้างหน้านี้ แล้วก็เสริมศักยภาพนะคะในการทำกำไรให้สามารถกลับมาไล่ล่าการเติบโตได้อีกครั้ง จึงจำเป็นต้องยกเครื่องโครงสร้างต้นทุนคงที่อย่างเร่งด่วน โดยการควบรวมนะคะแผนกขายและกลุ่มงานหลังบ้าน หรือว่า Back Office ของแต่ละบริษัทในเครือ พร้อมกับลดการลงทุน หรือว่ายกเลิกธุรกิจที่ไม่ทำกำไรค่ะ การปรับครั้งนี้นะคะเพื่อเอาชีวิตรอดในสงครามสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ โดยทางคูซูมิยุกิบอกนะคะว่าการลดพนักงานเป็นสิ่งที่จำเป็น เพื่อให้เรานั้นสามารถดำเนินการได้ในระดับที่สามารถแข่งขันกับบริษัทอื่นได้ค่ะ เพราะว่าการที่จะเอาคนออกนะคะมากถึง 10,000 ตำแหน่งครั้งนี้ มันมีค่าใช้จ่ายค่ะ มากกว่า 130,000 ล้านเยน หรือว่าประมาณ 895 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งมันจะไปส่งผลบวกต่อการทำกำไรของบริษัทได้มากกว่า 300,000 ล้านเยน ภายในมีนาคมปี 2029 ค่ะ และพร้อมกันนี้นะคะยังตั้งเป้าอัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้น และอัตรากำไรจากการดำเนินงานที่ปรับปรุงแล้วให้สูงกว่า 10% พร้อมเป้าหมายนะคะเพิ่มผลกำไรอย่างน้อย 150,000 ล้านเยนค่ะ ถ้าพูดถึงกำไรของ Panasonic นะคะถือว่าตกต่ำแล้วก็ลดลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะว่ายอดขายสินค้าขายได้ไม่ค่อยดีนักนะคะ มีคู่แข่งที่แกร่งแล้วก็หน้าใหม่เข้ามาสู้ในสนามนี้มากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะทีวีจากประเทศจีนค่ะ ที่สามารถรุกตลาดญี่ปุ่นได้สำเร็จแล้วก็สวยงามนะคะ ส่งผลทำให้ Panasonic นั้นเตรียมที่จะขายกิจการทีวีทิ้งออกไปค่ะ พานาโซนิคเคยออกมาเคลื่อนไหวระบุความต้องการนะคะว่าเตรียมจะขายธุรกิจในกลุ่มสินค้าโทรทัศน์หรือว่าทีวีออกไปหากจำเป็น แต่ว่ายังหาคนซื้อไม่ได้ค่ะ โดยนายคูซูมิยูกิประธานของ พานาโซนิค นะคะ เปิดเผยเรื่องนี้เมื่อช่วงประมาณต้นกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ บอกว่าบริษัทนั้นเตรียมที่จะพิจารณาขายหรือว่าปรับลดขนาดธุรกิจทีวีที่กำลังประสบปัญหาอยู่ ซึ่งบริษัทนั้นกำลังดำเนินการแผนปรับโครงสร้างองค์กร เพื่อให้การตัดสินใจนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็ว และมุ่งเน้นการเติบโตมากขึ้น แล้วก็ระบุเลยนะคะว่าพร้อมที่จะขายธุรกิจทีวี ถ้าหากมีความจำเป็น แต่ว่าขณะนี้ยังไม่ได้มีการตัดสินใจในขั้นสุดท้าย และปัจจุบันก็คิดว่าไม่มีบริษัทใดที่จะมาซื้อธุรกิจนี้ ดังนั้นจะต้องมีการพิจารณาการเพิ่มตัวเลือกอื่นๆให้เข้ามามากขึ้นค่ะ ทางนี้อ้างอิงนะคะจากนิกเกอิเอเชียค่ะ รายงานบอกว่า พานาโซนิค นั้นมีเป้าหมายยุบบริษัท Panasonic Corporation ซึ่งเป็นธุรกิจหลักด้านเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในสิ้นปีงบการเงินปีนี้ค่ะ แล้วก็จะจัดตั้งนะคะบริษัท 3 แห่งขึ้นมา เพื่อมาดูแลผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน อย่างเช่น ตู้เย็นและเครื่องซักผ้า ระบบปรับอากาศ และระบบจำหน่ายอาหารค่ะ รวมไปถึงธุรกิจไฟส่องสว่าง และธุรกิจด้านไฟฟ้าด้วย ซึ่งปัจจุบันนี้ Panasonic นะคะมีบริษัทในเครือ 6 แห่ง ซึ่งไม่รวมธุรกิจยานยนต์ เนื่องจากมีการขายไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงธันวาคมของปลายปีที่แล้วค่ะ จุดสำคัญที่ต้องจับตากันนะคะก็คือการแข่งขันอย่างรุนแรงของตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าณวันนี้ค่ะ สินค้าจากจีนแบรนด์จีน รุกตลาดอาเซียนอย่างแข็งแกร่ง แล้วตอนนี้ก็ลามมาถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วด้วยนะคะ Panasonic รวมถึงสินค้าแบรนด์ญี่ปุ่นเคยได้รับความนิยมค่ะ แต่ว่าต้องมาเสียส่วนแบ่งตลาดในธุรกิจนี้ โดยเฉพาะสินค้าราคาถูกกว่าจากแบรนด์จีน อย่างเช่น Haier แล้วก็ Midea ซึ่งปัจจุบันนะคะไม่ได้มีเพียงแค่ของราคาถูก แต่ว่ามีการส่งสินค้าคุณภาพสูงเข้าสู่ตลาดแล้วเช่นกันค่ะ รวมถึงมีสินค้าที่หลากหลายนะคะ ตั้งแต่ตู้เย็น ไมโครเวฟ โดยเฉพาะทีวีที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง ข้อมูลจากทางออมเดียซึ่งเป็นกลุ่มวิจัยแล้วก็ให้คำปรึกษาด้านเทคโนโลยีนะคะ เปิดเผยกับทางนิเกอิเอเชียค่ะ บอกว่าเมื่อพิจารณาจากจำนวนสินค้าที่จัดส่งไปแล้ว พานาโซนิคนั้นมีส่วนแบ่งตลาดทีวีจอแบนในประเทศญี่ปุ่น ช่วงมกราคมถึงมิถุนายนของปี 2024 อยู่ที่ 12.8% ค่ะลดลงมานะคะจากปี 2010 ซึ่งมีส่วนแบ่งมากถึง 20% โดยส่วนแบ่งตลาดที่มันหายไปครั้งนี้นะคะ ก็มาจากการเพิ่มขึ้นของสินค้าราคาถูก ราคาจับต้องได้จากผู้ผลิตชาวจีนค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันตัวของ Panasonic นะคะ ก็ไม่ได้มีการทำตลาดทีวีในสหรัฐอเมริกามานานกว่า 10 ปีแล้วค่ะ เพิ่งจะกลับเข้ามาสู่ตลาดอีกครั้งเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะคะ ซึ่งก็มีการคาดการณ์นะคะว่าปีงบของปีที่ผ่านมา Panasonic นั้นจะมียอดขายจากธุรกิจสินค้าภาพและเสียง ซึ่งรวมไปถึงกล้องถ่ายรูปนะคะ อยู่ที่ 284,000 ล้านเยน หรือว่าประมาณ 62,504 ล้านบาทค่ะ คิดแล้วเป็นเพียงแค่ 3% นะคะของยอดขายรวมที่บริษัทคาดการเอาไว้ เรื่องนี้ก็สะท้อนถึงทิศทางนะคะของกลุ่มสินค้าภาพและเสียงของ Panasonic ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเมื่อเทียบกับช่วงปี 1990 ค่ะ สมัยนั้นสินค้าทีวีนะคะเคยเป็นสินค้าสำคัญของทางบริษัท และนอกจากนี้ค่ะย้อนกลับไปเมื่อปี 2016 นะคะ Panasonic นั้นหยุดการผลิตจอ LCD สำหรับทีวีจากโรงงานของตัวเอง แล้วก็หันไปซื้อจอ LCD จากเกาหลีใต้ รวมถึงซัพพลายเออร์รายอื่นๆแทนด้วยค่ะ ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะ Panasonic กำลังเจอจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญค่ะ ด้านหนึ่งก็เป็นศึกจากประเทศจีนนะคะ เพราะว่ามีสินค้าแบรนด์จีนเข้ามาแข่งเข้ามาแย่งตลาด ด้านหนึ่งก็เป็นศึกจากทางสหรัฐอเมริกาค่ะ เพราะว่าเจอกับภาษีทรัมป์นะคะ ที่มีการรีดภาษีตั้งกำแพงภาษีสินค้านำเข้า เพราะว่าตัวของ Panasonic เองนะคะ เขาก็เป็นซัพพลายเออร์ผลิตแบตเตอรี่ EV ให้กับทาง Tesla ด้วย และทรัมป์เองก็ย้ำนะคะว่าตอนนี้ต้องการดึงทุกอย่างกลับเข้าสู่ในประเทศ ต้องการผลิตเองทุกอย่าง ดังนั้นการผลิตสินค้าเพื่อส่งออก ถ้าอยากจะไปเจาะที่อเมริกานั้นต้องยอมรับว่าจะไม่ง่ายดายเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะ